ห้า เทคนิคนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำออนไลน์มือใหม่นะครับ จะทำอย่างไรให้สำเร็จเร็วที่สุดนะครับ เทคนิคที่หนึ่งครับคือการที่คุณนั้นปรับ mindset เรื่องการทำออนไลน์ให้ถูกต้องนะครับ คุณต้องเชื่อว่าออนไลน์นั้นสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ และการทำออนไลน์นั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เทคนิคที่สองครับคือการที่คุณนั้นพยายามหาตัวตนของตัวเองให้เจอนะครับ หรือพยายามสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาให้ได้นะครับ ในแบบที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับคือการที่คุณนั้น เลือกวิธีการทำออนไลน์ให้เหมาะสมกับตัวคุณนั่นเองนะครับ เพราะการทำออนไลน์นั้นมีหลายรูปแบบนะครับ เทคนิคที่สี่ครับคือการที่คุณนั้นลงมือทำนะครับ แบบมีแบบแผนแบบมี แนวทางนะครับในการทำออนไลน์ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนเทคนิคที่ห้านะครับคือการที่คุณนั้น ลงมือทำแบบสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ทำให้มากที่สุดนะครับ ยืนหยัดจนกว่าจะสำเร็จนั่นเองนะครับ และห้าเทคนิคนี้นะครับก็เป็นเทคนิคที่สามารถทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์มือใหม่ได้ง่ายๆนะครับ ผมครูไดถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ